มีอาการปวดขาค่ะ ค่ะ ปวดมาหลายวันโดยไม่ทราบสาเหตุ แล้วก็มีขาบวมขึ้นเรื่อยๆทุกวันค่ะ ก็เลยมาพบคุณหมอ ไม่ได้ไปทำอะไร อยู่ดีๆก็มีอาการปวดขา ปวดมาประมาณ สาม วัน อ่า แล้วก็มีอาการขาบวม บวมมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งแบบบวมจนเดินไม่ไหวค่ะ อ่า แล้วก็ ก็เลยตัดสินใจมาหาคุณหมอค่ะ
วันนี้คุณพี่มาหาคุณหมอด้วยอาการอะไรครับ
อ่า พอดีว่า อ่า มีอาการปวดขาค่ะ หลายวัน แล้วก็มีอาการขาบวมขึ้นมาค่ะ
ขาบวมแล้วก็ปวดขา
ค่ะโดยค่ะ โดยไม่รู้สาเหตุค่ะว่าเกิดจากอะไรค่ะ
อืม
เราไม่ได้ไปออกกำลังกาย ไม่ได้ไปทำงานหนักอะไรยังไง ยืนนานมีไหมฮะ
ไม่ค่อยค่ะ
ไม่ โอ้โหงี้แล้วเราจะตรวจยังไงคุณหมอครับขาบวมแล้ว
อาการขาบวมที่ว่าในบวมทั้งข้างเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ทั้งขาเลยค่ะ
มันบวมยุบๆไหมครับหรือว่าบวมทั้งวันเลย
บวมขึ้นเรื่อยๆค่ะ
บวมขึ้นเรื่อยๆปวดด้วย
ค่ะ ค่ะ ปวดด้วยค่ะค่ะ
อ๋อไม่ได้ไปนวด
ไม่ค่ะ
แผนโบราณเปิดประตูลมอะไรอย่างนี้มีไหม
อ๋อ ไม่ค่ะ
คุณหมอเดี๋ยวก่อนฮะ
ไม่มีนะครับ
นวดแผนโบราณเปิดประตูลมนี่คืออะไรฮะ
ก็ทางหมอนวดนะครับเดี๋ยวคุณจิ๊บยืนไม่
ครับ ครับ
นะครับก็เขาจะกดบริเวณขาหนีบ
เออ
นะครับแล้วก็ใช่ครับกดไปประมาณสักบางคนก็ครึ่งนาทีถึงหนึ่งนาทีจากนั้นเขาจะปล่อย
ตรงนี้เหรอฮะ อ่า
ซึ่งการกดเนี่ยเป็นการกดหลอดเลือดแดงที่ขา
ครับ
นะครับบางคนเนี่ยกดเนี่ยหมอนวดเนี่ยเขาจะไปกดปุ๊บมันเกิดไปกดหลอดเลือดดำด้วย
อุ้ย
นะครับทำให้เกิดหลอดเลือดเนี่ยอุดตันได้นะเกิดหลอดเลือดอุดตันทั้งขาเลยก็จะเกิดเป็นมีอาการขาบวมได้บางคนเนี่ยลิ่มเลือดก็จะปลิวจากขาเข้าไปอุดในปอดนะทำให้มีการเหนื่อยและเสียชีวิตได้เหมือนกัน
ฮะ เดี๋ยวก่อน
นะครับ
ไปถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยเหรอครับ
ได้ได้ครับ
ซึ่งบางทีคนนวดทั่วไปคนติดนวดพูดง่ายๆ
ครับ
บางทีเขาชอบด้วยซ้ำไป นั่นคือยังไม่เกิดปัญหา
ครับ ใช่ครับ
แต่ worst case จริงๆเนี่ยอาจจะเกิดปัญหา
อาจจะเกิดได้
เออ
อาจจะเกิดได้
แต่ทั่วไปเนี่ย ถ้าเกิดกดพลาดไปโดนหลอดเลือดดำ
ครับ
อาจจะบวมได้โอ้บางคนนี่ไม่รู้ว่าเกิดจากการนวด
ครับ ใช่ครับบางคนก็อาจจะเกิดได้
นะครับแต่คุณพี่ไม่ได้ไปนวดมา
ไม่ได้เป็นนวดนะ
ค่ะไม่ได้ไปนวดค่ะ
แล้วมันจะมีอะไรอย่างอื่นที่ส่งผลให้ขาบวม
สาเหตุอื่นที่เราเจอได้ก็ในคนอายุน้อยบางทีก็เกิดจากการที่มีสารในตัวของผู้ป่วยเองนะครับลดลงผิดปกติ
สาร
โปรตีนบางตัวในเลือดเนี่ยนะครับที่เจอได้
ครับ อืม
นะหรือพวกเนื้องอกทั้งหลายก็เป็นสาเหตุได้
อืม ครับ
นะครับในบางคนการตั้งครรภ์นะครับมดลูกมันโตขึ้นนะครับไปกดหลอดเลือดดำของขาข้างซ้ายก็ทำให้มีอาการแบบนี้ได้เช่นกัน
อ๋อที่เราสังเกตว่าคนท้องบางบางรายขาเท้าจะใหญ่จะบวม
ขาบวมใช่ครับใช่ครับ
อันนี้เป็นปกติ
บางคนก็แค่กดเฉยๆแต่ไม่อุดตัน
เออ
นะครับหลอดเลือดไม่อุดตัน
แต่คนคนท้องนี่ต้องบวมทั้งสองข้าง
มันมักจะบวมข้างซ้าย
ออกข้างซ้าย
อ่าบางบางคนก็บวมสองข้างนะบวมสองข้างนั้นเกิดจากสาเหตุอื่น
อืม
นะครับ
อ๋อถ้าถ้าคนท้องจะข้างซ้าย
มักจะบวมข้างซ้าย
มากกว่าข้างขวา
อ่าใช่ครับเพราะมดลูกมันอยู่ด้านซ้าย
อ่า
นะครับก็จะไปกดหลอดเลือดดำข้างซ้าย
อ่ะแล้วสำหรับคุณพี่ท่านนี้เราต้องตรวจอะไรทาง
ผมต้องหาสาเหตุนะครับขั้นแรกก่อนก็พิสูจน์ก่อนว่าคนไข้นี้เป็นหลอดเลือดอุดตันหรือเปล่านะครับอาการขาบวมมันเกิดได้จากหลายสาเหตุ
อืม ครับ
เป็นพวกท่อน้ำเหลืองอุดตันก็ได้หลอดเลือดดำอุดตันก็ได้นะครับหรือเกิดจาก
อืม
สาเหตุอื่นอีกก็ได้นะครับที่ทำให้ขาบวม
เดี๋ยวก่อน มีท่อน้ำเหลืองอุดตัน
ใช่ครับ
มันเกิดจากอะไรครับเพิ่งเคยได้ยิน
พวกนี้ท่อน้ำเหลืองมันก็ลำเลียงน้ำเหลืองนะครับกลับขากลับสู่หัวใจเหมือนกันนะครับพวกนี้ก็ถ้ามีการอุดตันหรือไปขวางกั้นมันนะครับก็ทำให้เกิดอาการขาบวมได้
ครับ อืม แสดงว่าขาแสดงว่าขาบวมแต่ละแต่ละเขาเรียกว่าขาบวมเนี่ยมันมีที่มาหลายสาเหตุ
เรียกบวมน้ำเหลืองใช่ อ่าจากหลายสาเหตุ
เราต้องค่อยๆไล่ไปทีละสาเหตุ
ใช่ครับบางคนก็เป็นจากโรคหัวใจก็ได้
อืม
หัวใจมันปั๊มไม่ดีถูกไหมครับมันเอาเลือดกลับไม่ดีก็ทำให้เกิดอาการขาบวมได้เช่นกัน
ครับ อืม
นะครับ
นะครับอ่ะถ้างั้นต้องตรวจแบบ
อ่าต้องตรวจอัลตราซาวด์ดูครับ
เดี๋ยวต้องเชิญคุณพี่ไปที่เครื่องอัลตราซาวด์เลยนะครับเชิญครับ
อ่าครับผม ครับ
คุณหมอครับตอนนี้เราทำอะไรกันอยู่ครับ
เราก็จะทำการตรวจอัลตราซาวด์หลอดเลือดดำชั้นลึกนะครับของ
ครับ
คนไข้
ครับ
มีลิ่มเลือดอุดตันหรือเปล่า ขาพอดีคนไข้มาด้วยเรื่องขาข้างซ้ายบวมนะครับเราจะตรวจข้างขวาข้างที่ปกติก่อน ถ้าเราดูเห็นหลอดเลือดดำไหมครับ
นี่ใช่ไหม
ที่กดแฟบกดแฟบอยู่เนี้ยนะครับกด
นี่นะฮะ อืมอ๋อพอกดปั๊บ
จะกดได้สนิทการที่กดได้สนิทก็คือไม่มีลิ่มเลือดอยู่ภายในนะครับนั้นขาข้างขวาไม่มีลิ่มเลือดนะครับ
อืม พอพอเรากดปั๊บเนี่ยอ่ะค้างไว้ก่อนนะครับมันจะเป็นแบบสีขาวหมดเลยไม่เห็นหลอดเลือดดำ
ใช่ครับเห็นแต่หลอดเลือดแดงเต้นอยู่ข้างๆ
อ่านี่หลอดเลือดแดง
ใช่ครับ
นะฮะอ่ะพอเปิดปุ๊บอาจจะมีหลอดเลือดดำ
อ่าปล่อย อ่า ใช่ครับ
อ่าแล้วนี่คือปกติ
ปกติครับ
เพราะถ้าเกิดมีลิ่มเลือดในหลอดเลือดดำจะกดแล้ว
กดไม่ลง
ยังเห็นรอยดำๆของหลอดเลือดเลือดอ่า
เห็นลิ่มเลือดอยู่ใช่ครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูขาข้างซ้าย
ข้างที่มีปัญหา
ข้างที่มีปัญหานะครับ
นะครับ
อันนี้เราจะสังเกตเห็นมีลิ่มเลือดค้างอยู่ภายในนะครับ
คือบริเวณนี้ป่ะครับ
อ่าใช้ดิวช่วยชี้นะอ่าโอเคนะครับมีลิ่มเลือดอยู่ทำให้เรากดได้ไม่สนิทเห็นไหมครับ
อ๋ออ๋อนี่นี่อ่ะกดอีกทีนี่กดแล้วใช่ไหมฮะ
อ่ามีลิ่มเลือดอยู่ ฮะ
ยังนี่ยังเห็นอยู่
ปิดไม่สนิทนะครับจะมีลิ่มเลือดค้างอยู่
นี่คือหลอดเลือดดำแต่ที่เต้นอยู่นี่หลอดเลือดแดง
หลอดแดงครับ
อ๋อผมเห็นภาพแล้ว
กดไม่สนิทเห็นไหมครับมันมีลิ่มเลือดค้างอยู่
อืมแสดงว่าในหลอดเลือดเวลามันลิ่มเลือดลิ่มเลือดต่อให้กดยังไงมันก็ยังเห็นเห็นเป็นลิ่มเลือดอยู่
นะครับ ใช่ครับใช่ครับมันก็คือไม่สามารถกดได้สนิท
อืม
นะครับ
นี่ก็คือเป็นสาเหตุของคุณพี่เขาที่ทำให้ขาข้างซ้ายของคุณพี่เขาบวม
ใช่ครับก็คือมีเลือดอุดตันในหลอดดำชั้นลึกลองดูตามยาวนิดนึงครับเห็นไหมเลือดมันวิ่งได้ไม่เต็มที่เห็นไหมครับ
อืม อ๋อ
ตัวแดงๆนี่คือเลือดที่วิ่งนะสังเกตว่ามันจะมี
ครับ
บางส่วนที่มันไม่เห็นสีเต็มทั้งหมดแสดงมีลิ่มเลือดค้างอยู่
อ๋อในในถ้าเกิดเป็นเส้นเลือดปกติมันจะแดงแดงหมดเลย
ต้องเต็มลำ ใช่ครับใช่ครับ
แต่นี่คือมันมันเหมือนกับไม่เต็ม
มัน มันไม่เต็มลำแสดงมันมีลิ่มเลือดค้างอยู่นะครับคงให้คงเป็นลิ่มเลือดอุดตันมาระยะหนึ่งละ
อ๋อ อ่ะถ้าอย่างนั้นเรารู้แล้วว่าคุณพี่ท่านนี้เป็นเส้นเลือดอุดตัน
ครับ
เส้นเลือดดำเราจะรักษาคุณพี่ท่านนี้ยังไงครับ
ขั้นแรกก็ต้องให้ยาป้องกันการแข็งตัวของเลือด
อืม
นะครับซึ่งก็จะป้องกันไม่ให้ตัวลิ่มเลือดเนี่ยมันขยาย ยาวยาวไปมากขึ้นกว่าเดิมเพราะลิ่มเลือดนี้ไม่มีโอกาสที่จะปลิวเข้าไปอุดในตำแหน่งของเส้นเลือดแดงของปอดทำให้เกิดอาการหอบเหนื่อยและเสียชีวิตได้
ครับ โอ้ ได้ด้วยเหรอครับ?
ได้ครับเราต้องรีบให้ยานะครับ
อืม
แล้วก็อันนี้อันที่สองคือต้องหาสาเหตุอะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดหลอดเลือดดำอุดตันเพื่อจะป้องกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ เพื่อจะมาใช้ ในการที่จะพิจารณาว่าจะให้ยาป้องกันแข็งตัวของเลือดเนี่ยไปนานแค่ไหน
อืม
นะครับเรื่องของขาถ้านี่มีอาการขาบวมเราก็ต้องมีการพันขาแล้วเปลี่ยนเป็นถุงน่องเพื่อการรักษาคล้ายๆกับถุงน่องเส้นเลือดขอดคล้ายๆกัน
ครับ อ๋อ ที่คุณหมอ เหมือนปรับความดันสำหรับขาข้างซ้าย
ใช่ครับใช่ครับเพื่อลดอาการบวมลงในช่วงแรกเราจะพันขาก่อนนะครับจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นถุงน่องเมื่อขามีการลดขนาดลงละนะครับ
อืม ครับ อืม แต่กลับมาเป็นปกติเดินได้เหมือนเดิมไหมครับ?
เดินได้ปกติครับ
อืม
อือฮึ
แล้วก็แต่ต้องกินยาตามที่แพทย์สั่งอย่างสม่ำเสมอ
ใช้เวลานานไหมคะ
ส่วนใหญ่การรักษาในปกติจะใช้เวลาประมาณ สามถึงหก เดือนนะครับขึ้นกับสาเหตุด้วยครับถ้าสาเหตุนั้นถูกกำจัดได้แล้วก็ให้ระยะเวลาในการให้ยาสั้นแต่ถ้าเกิดสาเหตุนั้นถูกกำจัดไม่ได้นะครับอยู่กับตัวตลอดอาจต้องกินยาค่อน
อืม อืม
อืมแล้วจะหายเป็นปกติเหมือนเดิม
ข้างนาน ก็อย่างที่ว่าก็คือถ้าลิ่มเลือดหมดนะคุณก็กลับไปมีชีวิตได้ตามปกติ
อ๋อ ค่ะ
แต่ แต่ถ้าเกิดลิ่มเลือดหมดแล้ว กลับไปแล้วยังไป ไปอยู่ในกิจกรรมแบบเดิม สภาวะแวดล้อมแบบเดิม
ครับ
ก็มีโอกาสกลับมาเป็นใหม่
มีโอกาสมีโอกาส
เพราะฉะนั้นเราต้องหาสาเหตุให้เจอ
โอกาสเป็นซ้ำได้ ใช่ครับก็คืออย่างเช่นคนไข้ที่เคยเป็นแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยถ้ามีโอกาสที่จะต้องไปผ่าตัดช่องท้องผ่าตัดเข่าผ่าตัดอะไรพวกนี้นะครับอาจจะต้องให้ยาป้องกัน
อืม อืม
ในช่วงที่คนไข้ต้องไป มีมีความเสี่ยงครั้งใหม่ที่จะเกิดลิ่มเลือดอุดตันได้เพื่อป้องกันการเป็นซ้ำครับ
ครับ อืม อืม นะครับ เอาล่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะครับ
ครับ
ขอบคุณพี่ด้วยนะครับ รวมถึงเจ้าหน้าที่ทุก ๆ ท่านนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ครับครับ